โอ้โห
ค่อยมาเมื่อนั้นก็เล่าเอาลง
เจ้าของนา ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
เขาก็เราเอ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 าขึ้นเหรอที่ย่ามา
โอ
เออเขากำลังมาเอา
้ พูน่ะ
อันเดียวเฮินใหญ่อันชุดใจนั่นน่ะ
แม่นบ่
เออห้ามไปนี่ก็แม่นล่ะ
โอ้ ก็อยู่ใกล้ๆนี่เด้ล่ะจะมา
ข้ามไปตรงนี้ไปไม่ได้มันเป็นบึง
อืม ข้ามไปนี่ก็แม่น
เหรอ
เออมันเป็นบึง
เป็นบึงบ่
เราต้องข้ามไปไม่ได้มันเป็นบึงเด้ไม่เชื่อเราไป
โอ้บ้านป้า
ต้องต้องต้อง
ดูดิ
สุดใจ
ไอ้ทางห้ามไปนี่เนาะ
เออต้องมาอย่างต้องบนไปทางนี้
โอ้นี่อยู่ใกล้ๆนี่นี่เอง
แต่ว่ามื้อนี้คือไม่เห็นแล้ว
เออนี่สวนยางบ้านหลังนั้นโอ้มัน
มาก็ไปเห็นแล้ว
มันอยู่ติดกันเพียงแต่มันอ้อมเนาะสะไดป่าบาดนี้
แต่เขาเอามา เราก็ลูกพยายามพวกค่อยที่นี่ละ
อืม
อืม
โอ้มันมีน้ำห้วยน้ำหนองพี่น้องมันก็เลยมีปลาหลาย
แย่ปลาหลาย
พูดมาแต่ทุ่งนะ
ภาษา ผักอะไรนะผักขยงมันชอบขึ้นแบบนี้เนาะ
ไหน
นี่เนี่ยมันชอบขึ้นแบบเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผักขะแยงอันนี้นะ
ไม่มี
แต่อันนี้มันไม่ใช่แต่มันชอบขึ้นแบบน้ำแฉะๆแบบเนี้ย
อืม
มันมันอยู่ตามทุ่งนา
เออ
ส่วนมากนะ มันบ่อยู่น้ำลึกเด้ โอ้บรรยากาศ
ค่อยมามื้อนั้นเราก็ยามนี่ละค่อยๆนะ
บรรยากาศพี่น้องพูนะ
เอาเอาเราบ่ค่อยอันค่อยมากิน
มองเห็นฝูงควายนู่น
ไหน
นู่นน่ะไม่เห็นบ่ควาย
ควายลุงนั่นแหละควายที่เดินผ่านบ้าน
เหรอ ที่เขาชอบเลี้ยงบ้านเราเหรอ
แม่นบ่
อ่าผ่านผ่านนาเรามานั่นแหละแกมาเลี้ยงพี่ได
โอ้ พุ่นดิ อู้ควายแกเยอะเนาะยี่สิบ
อิ่มอิ่มแล้วก็เมื่อละเราอะ
ยี่สิบตัวพุ่นนะโอ้ยยุง
อันเขาอันนี้เขาหยังว่าเขานกบ่
แมน
แดงแดง
ขึ้นปนกันพุ่นนะทางนั้นแห้งแดงจึงคืงบ่มีหอดเขา
อืม คน
บรรยากาศร่มรื่นทุ่งนาพี่น้อง
ทุ่งบ้านจำปาดง
โอ้อยู่ใกล้ๆกันนะคะแต่ว่ามันอ้อมเนาะ
มันอ้อมถ้าถ้าออกไปนี่นะใกล้ๆ
อือ แมน ถ้าออกไปนี่ได้เนาะใกล้ถ้าเรามาทางนี้มันอ้อมเด้
ใช่
สวัสดีค่ะ
มันอ้อม
มันไม่มีทาง
วันนี้ภาษาจะเอาเรามาปล่อยป่านะเออจะกลับบ้านแล้ว
วันนี้จะพาคนแก่มาปล่อยป่าเด้อพี่น้อง
อ๋อนี่นะ อ๋อ
สิให้เพิ่นย่างให้คืนเมื่อ
ย่าจะพาไปเบิ้งอะไรนะ
ฮะ
อ๋อนี่นะคะ
มีเบื้องฟ้า
มาเบิงลี
เรามาเจอ บึงนะบึงที่เขาเรียกเขาเรียกอะไร
มาเบิงหลีค่ะเจ้า
เขาเรียกอะไรนะดัก้ลี่เหรอ
โอ แมน
อันนี้เขาบอกว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าเสือกซังบหรือโต่งโต่ง
พูดนะ
โต่งบ้าน
บ่บ้านเจ้า
ตรง
ค่อยเรียกโต่ง
ลี
โต่งเนาะ
โต่งลีเหรอ
อืม
ลีโต่ง
อืม
ลีโต่ง
ถ้าตรงมันจะเป็นตะข่ายอันเขียวๆอีกแบบหนึ่ง
ความจริงถ้าปลามันลงนะมันจะลอยคออยู่ตรงนี้นะ
โอ้ปลามันเยอะด้วยนี่
ถ้าว่าที่พอบอกนี่โลกหน้าเราเมิดเราอะ
ห่านมันก็ได้หลายแหละเนาะ
ปลา แล้ววันวันที่ค่อยมาเมื่อนั้นเราเป็นได้เป็นกระสอบ
นู่นน่ะเขาเอาอะไรปิดมันถึงไม่มีปลายะ
โอ
ยังไงเขาอะไรปิดอยู่มันถึงไม่มี
้
เออมันไม่ลง
ปลาลง
สมพอมันหลาย
แกบอกว่าเป็นกระสอบแกได้นะ
เนาะ
โอ
อื้ มนี่ไง
ได้เยอะ
ปิดไว้ไม่ให้ขี้เหงื่อมันเขาจะบ่เห็นบ่ปลาแล้วมีแต่ปลาอ้อยซอยบ่มีขี้เหงื่อ
แม่
พุ่นน่ะอู้ยหน่อไม้ไร่เพิ่นกระปลูกพุ่นน่ะพี่น้อง
กระโดดกระโดด กุ้งไหนดอกไม้ไร่อ่ะ
ของค่อย
นี่ไง
ยังไง
มีแต่กอหน่อไม้ไร่เด้นี่นะ
อ๋อนี่เหรอ โอ้
อืม
ที่เรากินหนอนหวานนะนะ
แกก็ไม่ได้คิดหนีด้วยแต่บอกว่าข้าอยากได้เจ้าก็หาเอาแม่นำไม่ไล่
โอ
โอ้
้
ย
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วนี่เขาเจ้าหาเบิดแล้ว
เหรอ
ดูดูดูนี่หน่อไม้ไล่มันออกมันมันไม่หน่อใหญ่บ้านคือบ้านค่อยเนาะนี่มันหน่อเล็ก
ไหนมันออกแบบไหน
โอ้ยนออันนี้หญ้ามันบ่คือผู้ใด
นั่นเดี๋ยวออกอยู่นี่
ออกจะบ่
ถ้าหาไปแกงก็ได้หน่อไม้ไล่
โอ้มีมีมีแหนงอยู่
เออ
มันมีแหนง
เออ มันมันบ่มีแล้วนี่เขาเจ้าหาเบิดแล้ว
ไปสวนสวน
กอนี้ก็ไม่มีนะรอยขุดใหม่ๆอยู่
อืม
เขาเจ้าหาขายเนาะ โอ้บรรยากาศโอ้กอนี่ร่มรื่นขนาดเลยกอบักใหญ่เลยกอนี่
ขอ
แสดงว่าเขาเจ้าปลูกนานแล้ว
ขอไปถ่ายผลไม้เขาหน่อยได้ไหมล่ะ
ถ่ายได้แกก็บอกให้ถ่ายแต่หญ้าแดงซะกัน
ไปเข้าไปถ่ายเขาหน่อย ฮะ
ได้มันเป็นแกอยู่สูงนะบอก
ไปภาษา
สวนนะคะ เอฟซี
ไปถ่ายสวนข้างๆบ้านลุงเต่าก่อน
โอ้เพิ่นปลูกเนาะเพิ่นปลูกของ ต้นไม้ผลไม้นะคะ
มันจะมีผสมกันนะ
เอฟซี
อืม
โอ้
จะมีมะม่วง
พุทรา
พุทราฝรั่ง
ชมพู่เลยนะต้นสีชมพู่
ชมพู่แล้วก็มีต้นอะไรมะขามมะขามแปรบอก
อืมมาทำที่ ทำที่
ขามเทศแล้วก็มี
มะขามเทศ
มะลุมก็มี
มะรุมก็มี แล้วก็ต้นแค
สารพัด
อืม
ต้นมะม่วงนะคะจะ
สารพัดเลย
มี
ผสมผสานกันเลย
อันนี้เพิ่นก็ปลูกถั่วปลูก
ละมุด
บวบ
อืม
อุ้ยฮ้อน
เพราะนี่แหละคืออยู่ทุ่งไร่ทุ่ง้นาเราก็ปลูกไปอืม
โอ บรรยากาศดีมากใน เอฟ ซี นี่แหละอยู่แบบนี้แหละอากาศมันสบายนะคะ
บัว
สบาย
เพิ่นเถียงนาเพิ่นก็ร่มรื่นนะคะต้นไม้ ทำนาปลูกข้าว
อันนี้ก็ทั่วปีเลยนี่
ฮะ
ทั่วปี
โอ้เกี่ยวข้าวเพิ่นเริ่มจังสิเป็น
อืม แล้วใกล้ใกล้ๆบ้านลุงเต่า
หัวปี
อืม
หัวปีกว่าจะได้กินใช่ไหม
โอ้ลุงลุงเต่าก็มีเพื่อนบ้านอยู่
ลุงเต่าก็มีเพื่อนบ้าน
มันใกล้ๆกันอยู่แต่ว่ามันอ้อมเนาะ
อืม
มันอ้อมถ้าถ้าถ้าไปทางนี้นะมันใกล้อยู่บ้านลุงเต่านะ
อืม ใกล้อันเลย
นะครับดูนะ
ไม่ได้ไกล
จะลอยมาหันลัดมาหันน้อยเดียวหนึ่ง
อืม
ข้างสวนสวยระหว่างเดิน
อันนี้ลุงเต่า
โอ้สวนกล้วยนะคะ
กล้วยก็มีมะเม่าก็มีได้
กล้วย
นี่ไงต้นเม่า
กำลังตกหวีนะคะ โอ้มันมันสีแก่แล้วอีกหน่อย
ต้นเม่าแล้วก็กระเดา
นี่
ต้นสะเดาก็มีต้น ต้นลิ้นจี่ต้นลำไยต้นมะเขียบ
โอ้
มะม่วง
มีหมดทุกอย่าง
มะชมพู่มีหมดทุกมีหมดทุกอย่าง
โอ้
ที่กินได้
มะขามนั่นเดี๋ยวมะขามก็มี
มะขามก็มีหยังก็มี
จักมะขามสมหรือมะขามหวานเนาะนี่เด้ต้นมะขามนะ
แล้วก็อันนี้ก็ทุ่งนาเพิ่น
แสดงว่าเพิ่นปลูกอย่างละต้นสองต้น
อันนี้ก็ทุ่งทุ่งนาเพิ่นเลย
ให้มันมีหมดทุกอย่างแต่ว่าเขาเพิ่นงาม
ข้าวเพิ่นว่าเขากลางเพิ่นมากำลังสิออก
บ่
เขากลางก็ซ้ำกับอยู่หน้านั่นแหละอยู่หน้าเฮาแหละแต่เพิ่นหวานอันนี้นะ
ข้าวเจ้า แมนพร้อมข้าวเจ้าละ อืมแต่ว่า
เพิ่นหวานเพิ่นไม่ได้ดำ
ไม่มีหญ้าเลยเนาะ
อย่างนั้นเลยเพิ่นหวานน่ะนะมันก็เลยที
คักอยู่เด้เขาเพิ่น ข้าวเหนียวบ่
เขา
เดี๋ยวมันกลมแล้วมันท้องแล้ว
ถ้าว่าเขากลางเขาก็ไม่ถามว่าเขาเหนียวหรือเขาอันนั่น
เออ
เขาว่าซ้ำนี่น่ะมันมันมันหว่านปุ๋ยไม่ได้แล้วเขาว่า
ไม่ได้แล้วมันอันนี้แล้ว
เขาก็ว่าจังซั่นน่ะมันมันกลายแล้ว
มันท้องแล้ว
ถ้าจะหวานหวานปุ๋ยมานั้นหวานบ่ได้แล้วมันตั้งทองแล้ว
อืม
มันตั้ง
และแล้วเราก็จะเดินทางกลับวังปูกันนะคะโอ้ย
ถาม ถามลุงเสือเด้อภาษาเด้อข้าเจ้าสิไปกับย่าที่บอกแล้ววัน
ไอ้นี่กำลังเป็นข้าวเม่าเลย
ข้าว พี่น้องโอ้
นี่ก็ปล่อยน้ำแห้งเลยนะ
อันนี้มันอยู่ข้างบน
เหรอ
อืม
อือฮึ
นั่นมันจะแห้งหรือ
อื
อันนี้มันเป็นคันนาเขาอู้ตรงนู้นพี่น้องอู้ข้าวดกแท้
ม โอ้โห นี่ข้าวงวยแล้วนะเฮ้ย
ปาด สะอ่อน
อ่อน
ข้าวข้าเจ้าดกแท้พี่น้อง
โอ้โห
เอาเอาบุกไป
บุกไป
บุกไปเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดเขาบอกอย่างนั้น
เราต้องเดินดู โอ้โห
ไป
ก่อนก่อนจะดูข้าวก็ดูดอกไม้ธรรมชาติไปก่อนนะ
ไป
โอ้
อืม
ดอกไม้ก็สวย
ไม่รู้ดอกอะไรพี่น้อง
โอ้
สีม่วงด้วยนะ
สวยมากเลยนะคะคือ โอ้นี่นะคะแล้วก็มาเจอข้าวเหนียวโอ้โห
โอ้โหข้าวดกข้าวดกโอ้ย
นี่นะคะ
เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยพี่น้องนะเห็นไหมมันเริ่มเหลืองแล้ว
นี่นี่นี่เห็นมันเกี่ยวกันยังภาษา ภาษาอย่างนี้กำลังเป็นข้าวเม่าเนาะ
ใช่
นี่ไงงวยกำลังเป็นข้าวเม่ามันงวยแล้วเนี่ยเนาะ
นี่แหละ ไปตำข้าวเม่า
เขาเรียกว่ามันงวยก็คือมันใกล้จะแก่แล้วใช่ไหม
อืมใช่
นี่ฮะ
มัน
นี่ไง ถ้าถ้ามันยังไม่แก่นะมันก็จะตั้งแบบนี้นะ
ใช่
แต่ถ้ามันงวยแบบนี้เนี่ยมันงวยแบบนี้ก็คือว่าจะแก่แล้วนะ
อันนี้มันเป็นเม็ดแล้ว มันเป็นเม็ดแล้วเม็ดมันเต็มแล้ว
เออมันเป็นเม็ดแล้วนะคะพี่ เนี่ยค่ะ
โอ้ข้าวข้าเจ้าดกนี่ดูฝั่งนี้
ว้านี่ค่ะ
ดูฝั่งนี้โอ้ทงนี่ได้ข้าวหลายเลยล่ะ
นี่ อื ม
หญ้าไม่มีเลยนะข้าวหวานเขาเนี่ยเนี่ย
เขาหวานเหรอนี่เหรอ
ใช่
ว้า
ข้าวหวานได้นี่หญ้าไม่มีเลย
เนาะ เออดีฮะพี่
ดกดกดกพี่น้อง อันนี้น่าน่าจะน่าจะเป็นข้าวเตี้ย
เขาเปลี่ยน
ใช่ เหมือนที่ตรงนู้นที่เขาเกี่ยวแล้วอ่ะ ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ที่เขาเกี่ยวแล้วนี่นี่นี่
อ๋อมันแก่ นี่แก่
ต้นอันนี้นะวัวกินดีเลยนี่
เนาะ
นี่นี่
เหรอ
ต้นปอดกบนี่
อ๋อนี่เหรอมันอ่อนเนาะ
ใช่
นี่นะคะ
วัวกินดีเลย
ดูนะ
พูนะทุ่งนาข้าเจ้าพี่น้อง
สวยมากเลยนะคะ
โอ้ ลายไร่อยู่เด้นี่โอ้ได้ข้าวเยอะอยู่นี่ เพราะว่าข้าวข้าเจ้างามนะคะโอ้
ลูกหูลูกตาเลยนะคะจี
มันดกมากเลย ข้าวหวานนะคะ โอ้หวานได้แบบนี้มันก็ได้การแล้ว
ไม่ต้องมาดำเนาะ
ใช่
เอาหวานอย่างเดียว
เห็นไหมนะหญ้าไม่มีเลยมีแต่ต้นข้าว เก็บนี่นี่ต้นนี้แหละนี่
อ่าอันนี้เหรอต้นมะกอกต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ภาษามานาภาษาก็แวะเก็บปีนี้มันก็เป็นดกอีกเด้นี่
อ๋อ เดี๋ยว
แมน
อืม
มะกอกต้นนี้เลยนะ เอฟ ซี
มะกอกที่เขาใส่กับตำส้มใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้มันยังไม่แก่นู่นต้องนาเกี่ยวข้าว
ใช่
อีกหน่อยนู่นแหละ โอ้เรามาดูข้าวนะคะ เอฟ ซี
ใช่แล้ว
ปาด
เป็นไงอ่ะ
มันจะพอเกี่ยว โอ้มันพอเกี่ยวแล้ว ไม่ใช่จะหรอกมันพอเกี่ยวแล้วนี่ เราจะเข้าตังไหนล่ะ ทำไมมันฮกจังเลย <laughs> อ้าวผู้ใดผู้ใดมาผู้ใดมา
จะไปเอาอะไรนั่นน่ะ
เจ้าไปสาจะมาแต่บ้านใดนี่
มาจากบ้านลุงเตา
บ่
เจ้าสิไปเอาหยัง
นี่คอยสิมากิพาเจ้าเกี่ยวเข่านี่นะ
จะพาเกี่ยวข้าว
สิพาเกี่ยวเข่าเห็นอยู่บ่อุ้ย สอนเข่าข้าเจ้าย่าเอ้ยผู้น่ะ
เป็นม้วนอยู่บ่
เออ โอ้ยมันพอเกี่ยวแล้วนี่มันเหลืองเบิดแล้ว
ฝนตกนี่แล้ว
แมนแดดออกสงสัยมืออื่นนี่เรียบร้อยเลยนี่ โอ้อันนี้พอเกี่ยวแล้วนะคะที่เราดูเมื่อกี้มันยังไม่พอเนาะนี่อันนี้เหลืองเบิดละพี่น้อง
เจ้าไปยังไปหยัง
<laughs> ค่อยก็มาแต่ผุละ
ยัง
เจ้า
ตา
เจ้า
ไม่ลงรถเลยเหรอเพื่อน
โอ้ยมันล้มหมดแล้วนะ
ไม่ลง
ปลาไทยบ้าน
โอ
โอ้ยมันมีน้ำด้วยนะนะข้าวล้มน้ำเต็มเลย
้
เออน้ำมันหน้านี้มัน
โอ้เขาบอกเกี่ยวข้าวน้ำมันหนักเนี่ย
อู้ย เกี่ยวยากเลยบาดทีนี้โอ้แต่ว่า
ขอฟางน้ำเขา
คักแต่เด็กเขาข้าเจ้าย่าเอ้ยบ่มีหญ้าจักต้นเลย วานได้แบบนี้มันก็คักแล้ว
ตุ่มเชยไปกลับวังเลยเรา
ไป สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โฟมฟาง ฟางไปให้บุเหลือ